เยี่ยม
สวัสดีครับผมบ่าวโบ้ ลุยส๊วนนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในแปลงแตงกวาสปีดแม็กกันนะครับผมเรามาอยู่กับพี่มี่ครับพี่มี่แนะนำตัวอีกครับผม
ค่ะพี่มิมี่นะคะปลูกผักสุดเด็กเข้ารักเกียรติ
นี่พี่มี่ปลูกเป็นพันธุ์อะไรอยู่ครับผม
เป็นพันธุ์สปีดแม็กค่ะ
สปีดแม็กตัวนี้พันธุ์พื้นมั่งครับตัวนี้
สวยตลาดต้องการลูกสวยลูกเกี้ยวค่ะขายง่าย
อันนี้ปลูกไปกี่ปองนะครับนี่สปีดแม็กนี่
พี่มี่ปลูกไป6 ปองครึ่ง10 หมวนปลายาง
6 ปองครึ่งนะครับผมตัวนี้ลงไปแล้วกี่วันนะครับ
พี่มี่ลงไปแล้วนี่เก็บได้มีที่ซองแล้วรอบซองแล้วนี่
อันนี้เก็บได้มีซองแล้ววันนี้ได้ก้าวว่าประมาณสักกิโลได้ครับเนี่ย
วันนี้ประมาณ400 โล
อ๋อ400 โลนะครับวันนี้นะครับคือว่าพันนี้นะคือมันก็คือดอกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับพันนี้ดอกตั้งแต่เริ่มเลยของผ้ายางเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาเล่รายละเอียดรู้กันบ้างนะครับผม นี่ครับ ความเคี้ยวความไรนี่คือว่าลาทานใหญ่นี่บายๆนะครับนี่
ค่ะ ตลาดต้องการเลยแบบนี้
ไม่ค่าว่าพื้นไม่ค่าว่าพื้น
แม่ค้าว่าสวยมากๆเลยชอบขายดีขายง่ายขายของ พอตลาดหาดใหญ่ก็ต้องการลูกเคี้ยวค่ะ
สุดยอดนะครับผมแตงกวาสปีดแม็กครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่แปลงกันมากนะครับว่าตัวนี้นี่มันติดดอกตุกโคจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราไปเล่กันครับผม มาเล่เลยครับ พี่มี่ครับผมไอตัวนี้มัน ติดดอกผ่อนปื้อมากนะครับผมตัวนี้
นี่น้องทิศทุกคอเลย นี่ดินรอบซองแล้วนะปลูกรอบซองแล้วดุนซอง เนี่ยค่ะแล่เลยไม่ได้โม้
ครับเราจะเห็นได้ว่าติดทุกข้อจริงๆนะครับผมทุกข้อเลยคือว่าไม่มีแว่นเลยนะครับทุกข้อเลยครับตัวนี้ติด ซึ่งอโลคือว่าช่วยเท้าเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลยนะครับตัวนี้ นี่เรามาเลยฟังนี้กันบ้างครับผม เราไม่ได้ท้ายเฉพาะจุดนะครับคือมันดอกฝั่งเพลงจริงๆนะครับตัวนี้ กับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิมี่กันนะครับผมครับวันนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับผมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ